ก็แม่ค้าก็จะมาบอกวิธีการถอดเคส วิธีการใส่เคส วิธีการใส่สาย วิธีการถอดสายนะคะ โอเค เริ่มจากเคสครอบก่อนเนาะ เคสครอบนะคะ ก็ตัวแรกจะเป็นเคสครอบกรอบแข็งนะคะ ก็ตัวเนี้ยจะไม่ต้องถอดสายนะคะ วิธีการใส่ให้ใส่ด้านที่ด้านปุ่มเม็ดมะยมนะคะ แล้วกดด้านข้างค่ะ กดตรงตัวกรอบตรงนี้นะคะ อย่ากดตรงหน้ากระจกนะคะ กดลงไปเบาๆนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะไม่หลุดนะ นี่นะ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบนี้เลยนะคะ วิธีการถอดนะคะ อย่าไปกดตรงหน้าจอกระจกนะ ค่อยๆดันออกนะ ค่อยๆดันออกนะคะ อย่ากดตรงหน้าจอกระจกตรงนี้นะคะ อย่ากดนะคะ เพราะว่าตรงหน้าจอตรงนี้จะเป็นฟิล์ม มีฟิล์มด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวกรอบตัวนี้เสียหายนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกรอบแข็งนะคะ ต่อไปเป็นเคส เป็นเคสครอบด้านหน้าแบบนิ่มนะคะ แบบเงาเนาะ แบบนิ่มนะ ตัวนี้ต้องถอดสายค่ะ ก็ถ้าอย่างแม่ค้าเนาะ ก็จะถอดสายแค่ข้างเดียวนะคะ ถอดสายตรงตัวด้านยาวตรงนี้นะคะ วิธีการถอดสายนะคะ ดันออกเฉยๆค่ะ ถ้าเป็นบางรุ่นที่เป็นอของ Apple Watch นะคะ เขาจะมีปุ่มกดนะคะ เวลาถอดสายค่ะ เขาจะให้กดและดันออกนะคะ เนาะ โอเค วิธีการใส่เคสนะคะ ใส่สายเข้าไปค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนขยันหน่อยนะคะ ก็ถอดสายสองข้างเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ใส่ด้านที่เป็นปุ่มเม็ดมะยมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเคสซิลิโคนเขาจะทำมาแน่นนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใส่สัก สองสาม ครั้งเขาก็จะ เขาเรียกอะไร ปรับ เข้ากับรูปนาฬิกาเราเองเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นข้อดีของตัว อ่า สมาร์ท อ่า ของตัวเคสครอบเงานะคะ ที่ครอบด้านหน้าเนาะ ก็จะไม่ต้องถอดเวลาชาร์จนะคะ วิธีการใส่สายค่ะ นี่นะคะ นะคะ อ๋อ วิธีการใส่เคสการ์ตูน พอดีเคสการ์ตูนแม่ค้าหมดนะ วิธีการใส่เคสการ์ตูนจะเหมือนกันนะคะ คือถอดสายด้านล่างค่ะ ถอดสายด้านล่างนะ วิธีการใส่เหมือนกันเลย ด้านบนใส่สาย ใส่สายไว้นะคะ แล้วก็ครอบเหมือนกันเลยแบบเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเคสการ์ตูนน่ะ ตัวด้านบนน่ะ เขาจะทำมารัดกับตรงสายพอดีนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ใส่สายก่อนก็จะใส่ ใส่สายไม่ได้เนาะ อืม โอเค อันนี้แม่ค้าใส่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นเคสเงานิ่มนะคะ เวลาถอดนะคะ ถอดสายด้านหนึ่งออกค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ดันค่ะ ดันจากด้านล่างขึ้นไปนะคะ ค่อยๆถอดนะ นี่ค่ะ ตรงเม็ดมะยมจะออกอันสุดท้ายนะคะ เราค่อยๆถอดออกค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเคส Nike กับเคสซิลิโคนนะคะ ที่เป็นแบบครอบหลังนะคะ จริงๆใส่เหมือนกันเลยนะคะ จริงๆก็ใส่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือใส่ด้านบนนะคะ ครอบลงมาค่ะ ปึ๊บ ใส่ตรงปุ่มเม็ดมะยมก่อนนะคะเสร็จแล้วค่อยๆดันค่ะ อ่า นี่นะคะ เสร็จแล้วคุณลูกค้าก็ใส่สาย เคส Nike กับเคสซิลิโคนใส่เหมือนกันนะ เคสสีใส่เหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ วิธีการถอดสายนะคะ คุณลูกค้าดันออกเฉยๆนะคะ ดันออกเฉยๆเลยนะคะ ถ้าเป็นพวก Apple Watch นะคะ เขาจะมีปุ่มกดด้านหลังนะคะ ให้กดนะคะ ด้านหลังนะคะ โอเค วิธีการใส่นะคะ ตรงสาย เขาจะมี ตรงนี้สาม เขาเรียกอะไร ขีดดำสามขีดนะ ขีดดำสองขีด ด้านข้างจะไม่มีสปริงนะคะ ขีดดำตรงกลางเขาจะมีสปริงไว้สำหรับกดนะคะ โอเค คุณลูกค้าเวลาใส่นะคะ ใส่ดันเข้าไปเฉยๆค่ะ เสร็จแล้วพอถึงสปริงเม็ดที่ เอ่อ พอถึงขีดที่สองนะคะ ให้กดสปริงลงไปนะคะ แล้วค่อยๆดันเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะล็อกของเขาเองนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่กดสปริงเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น สปริงจะดีดออกนะคะ ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ค่ะ แต่สายจะหลวมนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ